นาอ้อเลปัสสะดอสักคือเละตาสักคือเกดาสุดานาเมตัมมุลานีอตาสนีปัสสะดอตาลาปตะที่บ้าะพาอตาเซญยาลอยบีิคุชิตเตอร์ฉบุเตอร์อเวเนสุดที่บ้าออบ้าดอสุดเออออแคกันนี้อีสุดที่บ้านนาสกีดอสุดนาอ้อดอสุดสักคือเล่ตาสักคือเลปัสสิทิซบาดอเล่เป่วยเวดอตาลากะปอ ดอซูโดนีตานาอกเดนีตะอุเกคเก่สุซาโอเตอเปิดถุงเขเตะชอโกขอตุลักคุยเมมตันาตอบบาดอตาบาสัดซีบาอากดีปวาเละเฮคอซูยัวโอบ้านนาลาะโอโด่เลาะอเมว่าเฮลรอตาบลื้ลาะว่าลาะคือภพานิละล้ะตานาสวาบราห์ดูอับบตะกอดอดูกันหน้านดิโซอากาหาท่อซูอัลอเละอากันนีบาซา ဒေါလျှူးလျှူးလျှူးလေတသိညာဘနတ်စကီဒေါဟာထောင်းပြွယ်လောပြိブリခတ်จิตသဘောခူးဒခောပေါပလကီအစောကိုအမှုမဲ့လောသူလော